จ้าขอสวัสดีนะอยู่กับโซมาโซเองนะ โอเคนี่ก็ อยู่กับ Minecraft 5 0.14 นั่นเองข้างบนดูได้ อันนี้ก็อยู่กับไก่น้อยที่ชื่อว่า โซมาเลยฮะแขกรับเชิญนั่นเองแล้วก็เห็นว่าสิ่งนี้มันว่อนทั่วเน็ตเลยนะเนี่ยสิ่งนี้ ถ้าเกิดติ่ง Minecraft ก็น่าจะรู้นะมันคืออะไร โอเค พูดเลยเพื่อไม่เป็นการพูดอ้างโอเค สิ่งนี้จะเหมือนกับดอกทานตะวันมาก ลักษณะจะแบบไงคล้ายๆกันนะ โอเค แล้วคือสิ่ง เอาเฮ้ย creeper หายนี่ เลยกดผิด เอ้ยกดผิด เดี๋ยว โอเคนะ creeper ลงไปดีวะ เฮ้ยหา โอเค โอเคฮะ นี่คือสามสิ่งที่สามารถแปลงร่างได้ อย่างแรกคือ villager อย่างที่สองหมู อย่างที่สาม creeper นั่นเอง โอเคฮะจะ ของเปรียบเทียบหายไหนวะ ดอกทานตะวัน นี่ ดูนะดูเหมือนกันเดะเลย นี่ มันคือกล้องนั่นเองนะฮะ ซึ่งว่า แบบ เดี๋ยวให้ดูนะเกิด เนี่ยคือยังไงเพราะค่าอุ๊บมันจะไม่ drop เลยสักอย่างนะ โอเค ถ้าเกิดเข้าใกล้ๆแล้วเอาตรง นิ้วชี้ที่มันนะ จะมีปุ่มกดตรงนี้คือกดแล้วมันเหมือนจะถ่ายรูป แล้วก็ แชะ เกมผมก็จะหลุดทันทีนั่นเองนะฮะ อย่างที่เห็นนั่นเอง เอาใหม่ โอเคนะมันแล้วแต่อาจจะแล้วแต่โทรศัพท์นะของบางคนผมเองไม่เห็นหลุดนะ ผมหลุด แต่ว่ากินกดที่ขวาก็กินอะ กินนะ นี่ก็ผมกดค้างนะแล้วก็ปล่อย หลุดเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องไปใจวายมันหลุด สองทีครับเร็วๆเลย Creeper หาย โอเคให้ดู ถ้าเกิดเขาออกเกมนะถ้าเกิดทิ้งไอ้ตัวนี้ ใส่เข้าไปกับ NPC แล้วเกิด ใส่ครบทุกตัวเลย เนี่ยนะทิ้งไว้นะแล้วก็ออกเกมไป แล้วเข้าเกมใหม่ อันนี้ ก็จะฟ้าก็จะผ่านเองนะ ยากันไฟไหนวะ ก็คือ หมูย่างฟ้าผ่านะมันจะกลายเป็นพิกแมน ซึ่งว่าตอนนี้สถานที่รีวิวก็พังแล้ว ช่างมัน เนี่ยว่าต้องเป็นแพทใหม่ฮะ เวลาเจอโดนฟ้าผ่าจะเป็นแม่มดนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้กันมันคืออะไรมันเป็นบั๊กหรือว่า ไวรัสนะฮะแต่วันนี้ก็คือ มันแถมไอ้พวกนี้ มาตั้ง3ตัว ทำไมมา2ตัว อาจจะไม่เห็น creeper นะเพราะอย่างแรกคือ มันตายนะโอเคเข้ามา นี่ฮะ หรือที่เรียกกันว่าบางคนอาจจะเรียก creeper barrier นะแต่มันไม่ใช่นะ มันคือ charge creeper เองอะระเบิดแรง creeper 2เท่า โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีจะรีวิวแล้ว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วนะ เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวพาไปดูวิธีการ เรียกกันมาก่อน ขอโยนในนี้ก่อนผมโยนทิ้งแล้วนะ ในตัวไม่มีนะฮะดูได้เลยไม่มี มองเลย อย่างแรกก็คือคุณต้องโหลดไอ้เนี่ย มาเอ้ย Pocket Event Edit นะฮะ ให้กดเข้าในเซิร์ฟของคุณนะ รอหนึ่ง มันช้ามาก ช้ามาก ขอตัดคลิปอันนึงนะมันช้ามาก โอเคนะฮะเรากลับมาต่อเลยเมื่อกี้ลืมบอกเซิร์ฟแกหลังจาก <coughs> เสร็จแล้วให้กดอันนี้เนี่ย edit inventory ตรงนี้ แล้วก็ ในตัวผมไม่มีนั่นนะ เดี๋ยวผมจะกดเข้าในช่องว่างของผมนะ หรือว่าถ้าใครมีช่องว่างให้กดตรงนี้ แล้วกด แอป effect นะฮะ นี่ แล้วกดเข้าไป ID item -0นะ3เอ้ย439แล้วก็มันอันนี้มันต้องอย่าไปอันที่2มันต้องยุ่งกับมันนะอันที่3คือ จะมีเขียนนะผมขอกด255เลย เสร็จแล้วก็กดยังไงย้อนกลับไป เซฟนะ โอเคนะ <coughs> ไปดูผลกัน นี่ฮะมันกลับมาแล้ว ผมยอมไปแล้วนะ อัดคลิปเมื่อกี้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีพูดมาก ทำเพื่ออันนี้ ลงในช่องใหม่ บ๊ายบายฮะ เดี๋ยวเพิ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เองนะบ๊ายบาย <coughs> ไอทั้งวี่ทั้งวันเลยบ๊ายบายไปเลย